โอเคแล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยครับพบรายการ Dead in Gamer กับผมและตอนนี้เกม Modern Combat 5 ซึ่ง ผมก็ทำคลิปไปได้รอบนึงแต่ว่ามันหลุดหนักพื้นที่ข้อมูลไม่พอที่พอดีลืมลบคลิปเก่าอ่ะพื้นที่มันเต็ม ก็เลย ต้องมาทำใหม่นะผมก็ถ้าเกิดมีเสียงไมค์คุกกักก็ต้องขออภัยด้วยครับคือตอนนี้ผมได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนมาเลย ซึ่งซื้อมาใหม่ก็โหลดเกมใหม่นะก็เกมนี้เป็นเกม Modern Combat 5 ผมมันกว่าเกม CR แน่นอน เป็นเกมยิงนะผมยิงถือว่ามัน เฉือนสะใจมาก แล้วผมก็จะมีการทั้งหมด 7-6 สายนี่นะเป็นเกมยิงนะผมง่ายคือ channel เรา ขึ้นชื่อว่า Dead in Gamer ต้องเป็น channel ยิงครับผมคำว่า Dead คือตายนั่นเองครับก็จะมีทั้งหมด นะครับผมมี 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 สายนะครับสายแรกคือจะเป็นสายปืนกลเป็นจู่โจมนะผมพลจู่โจม ก็จะใช้พวกปืนจู่โจมทั่วไปนะผมอ้าวโปรแกรมอยู่นี่ได้ไงวะ งง อ้าว งง เข้าใจป่ะ ก็แป๊บนึงนะครับผม ส่วนคนที่สองผมก็จะเป็นพลอาวุธหนักนะผมฮะ อาวุธหนักคือจะเป็นพวกตระกูลปืนลูกซองนะอาวุธหนักๆนะผมเป็นสามผมพลสอดแนมนะก็จะเป็นพวกสายหลอยนั่นเองนะผม นี่ ต่อไปนะผมก็จะ พลซุ่มยิงนะครับผมคือจะเป็นพวกสายสไนป์ก็รู้ๆกันซุ่มยิง หน่วยสนับสนุนนะผมคือจะเป็น ช่วยเหลือคอยช่วยเหลือสมมติเพื่อนเราโดนยิงแล้วก็ไปไฟกับแม่งได้ผมคือช่วยเหลือแถมตัวเราจะอึดนะครับผมต่อไปพลล่าค่าหัวคือแบบจะเป็นพวก สายบู๊หนักนะผมคือยิงแรงปืนแรงนะผม แล้วก็ต่อไปคือวิศวะทหารนะผมวิศวกรทหารคือเป็นพวก ยิงแรงนะผมยิงหนักนะผมแต่ตัวจะไม่ค่อยอึดแต่แรงกว่านักล่าค่าหัว ส่วนอันนี้โหดสุดก็คือ X1 มอฟนะผม X1 มอฟคือจะเป็น ไซบอร์กนะผมเป็นไซบอร์กหญิงที่ถูกพัฒนาโปรแกรมได้สมบูรณ์แบบนะผมซึ่งเกมนี้นะผมตัวเราจะได้รับบทเป็นทหารที่ถูกทำการทดลองนะผมทางอาวุธเคมีชีวภาพคือจะทำการเอาโปรแกรมเอาอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆมานะ คือเอาเคยดูหนังเรื่องเอลิเซียมกันไหมครับคือผมชอบเรื่องนี้มากก็บอกกันมาหลายคลิปละคือ เปลี่ยนจากการเอากระดูกเทียมเนี่ยยัดไว้ด้านหลังอาจจะเปลี่ยนกลายมาเป็นยัดเข้าในตัวแล้วผมคือเอากระดูกธรรมดาออกไปเปลี่ยนเป็นเหล็กอะเป็นกระดูกเหล็กอะประมาณนั้นนะครับผมก็คือแบบเป็นอะไรที่เถื่อนมากเชื่อมากเถื่อนมากแล้วก็มีสายลง เอ๊ะอะไร อย่าลงอย่าลางอะไรไม่รู้ช่างแม่งครับก็คือเราจะได้รับเป็นทหารที่ถูกดัดแปลงนะผมก็โหดนะ แล้วก็มีทั้งหมดนะครับผม7หน่วยนะครับผมซึ่งโหดสุดก็คือเป็นอีนี่นะครับผมถ้าเกิดต้องการจะได้ก็ซื้อนะครับ600เงินนะครับผมส่วนนักพลวิศวะทหารนะครับผม450ส่วน นักล่าค่าหัวนะครับผม300นะครับผมก็เป็นเงินในเกมนะผมไม่ใช่เงินจริงแต่ถ้าเงินจริงมันจะมีเซตมาใหม่ในตอนนี้ก็คือจะเป็นกล่องพิเศษ จาก320 บาทเหลือเพียงแค่65 บาทคุ้มมากเยี่ยก็จะมีปืนไรเฟิลจู่โจมขั้น4นะครับผม อะไรนะ KR 200นะครับผมแล้วก็ ลายพรางอาวุธวันแคนอะไรไม่รู้แล้วก็แพ็กอาวุธนะผมคือกล่องสุ่มนะครับสีแดงๆที่อยู่คู่กับปืนเนี่ย3กล่องนะครับผม50เครดิตก็คือเงินสีเขียวนะครับผมคือหายากมากแล้วก็อะไรนะ แพ็กออกรบคือจะเป็นกล่องอาวุธธรรมดานะผมเปิดกล่องชิ้นส่วนอะไรพวกนี้คือเอามาให้ครบประกอบปืนเนี่ยจะเป็นพวกปืนธรรมดาให้ประกอบนั่นเองครับราคาอยู่ที่65 บาทนะผมกล่องนี้ก็คุ้มนะผมแล้วก็จะมีกล่องพิเศษคือ656 บาทนะผมได้เงิน อะไรนะมูลค่าอะไรนะ ถ้าซื้อ900นี่ก็จะได้เป็น350 MVP EVP ได้35 SP นะครับผมแล้วก็ได้แพ็กอาวุธ5กล่องคุ้มมากไอ้เหี้ย แล้วก็อันนี้จะมีหัวของต่างๆคือเป็นแพ็กชุดพิเศษนะครับแล้วก็ลายพิเศษ skin พิเศษด้วย ก็วันนี้เราจะไปเล่นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงในส่วนของปืนพกผมจะใช้เป็นกระบอกนี้นะครับผม ส่วน ผมจะเล่นเป็นสายจู่โจมแล้วกันนะครับ ปืนที่จะใช้ก็จะเป็นปืนอะไรดีวะ ปืนมีอยู่3อย่างนะครับผมอันนี้ M4A1 ไม่เอาเอาอันนี้แล้วกันนะครับผม เรื่องสีเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เอาเป็นสีนี้ครับผมติดตั้ง กล้องนะผมเอาเป็นกล้องนี้ไป ส่วน อันนี้มันมีแค่อะไรบ้างวะ มีระเบิดด้วย เดี๋ยวมีอะไรอีกเอ๊ะ เยอะจังเนาะ โอ้โหเชี่ยเยอะมาก โอ้โหเชี่ย เยอะสัสนี่แล้วกันนะครับผมมีนกกระพับกระดาษอยู่แล้วก็แมกกาซีนไม่มีนะผมขาดน้ำกล้อง มีอยู่ แล้วก็ตัวเก็บเสียง เดี๋ยวนะผม ถ้าแบบธรรมดาก็ อะไรนะ ความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าพลังทำลายล้างจะลดลงนะผมและระยะยิงก็จะน้อยลงด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบอันนี้นะผมก็จะอะไรนะความแม่นยำและความเสียคือมันจะแม่นน้อยลงนะแต่ว่าก็ จะยิงแรงขึ้นนะผมก็เป็นข้อดีของมัน ผมก็จะเป็นชุดนี้แหละเราจะไปเล่นออนไลน์กันนะผมจะมีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะผมแต่ว่าผมจะยังไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับจะเล่นออนไลน์ก่อน ในการออนไลน์นี่คือง่ายๆครับคือเราต้องไปยึดฐานนะผมเก็บข้อมูลแฟ้มเอกสารแล้วก็ มาฆ่าอีกฝ่ายครับคือต้องทำ2อย่างคือ1ยึดฐานให้ได้ก่อนแล้วยึดอุปกรณ์สื่อสารไปก่อนแล้วก็เก็บเอกสารให้ได้อย่างน้อยให้ได้10นะผมคือกล่องแฟ้มไฟล์ นั่นเอง ด่านนี้อีกแล้วรถถังเหี้ย เล่นยากนิดนึงนะด่านรถถังคือจะหากันยาก คือผมบอกก่อนนะเกมนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้จุดเกิดของไอ้ไฟล์นี่คือจะหากันยากมากเลยนะถ้าเกิดมีเสียงมันกะต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ ครับ ครับครับ มาเลยครับ เหี้ยอะไรวะเนี้ย อ๋ออะไรวะซัดเน็ตกากเหี้ยเอ้ย หลุดจากเซิร์ฟเวอร์บลาบลาบลา เซ็งครับผม เซ็ง มาเอาใหม่เอาใหม่ ค้นหา จะโล่เงินแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังแดงอยู่นะผมคือทองแดงอยู่มันจะมีโล่เงินก็จะได้เป็นแบบแปลนปืนพกนะครับผมทองเงินก็จะเป็นแบบแปลนปืนจู่โจมเฮ้ยด่านนี้ผมชอบรันกล่องเหี้ย ผมเห็นเขาเล่นหลายคนเลยลุงเชดแกก็เล่นนะถ้าเกิดใครดูช่องแกนะผมไอเชดนะผมแกเล่นมันมากเหี้ย อยากดู มา แต่ส่วนใหญ่แกจะเล่นเกม King of Arthur มากกว่า มา ลุยเบย คือเกมนี้รายละเอียดเขาถือว่าเยอะมากนะ เชี่ยแล้วกูลงมาไหมเนี่ย ว้าย มาดิ มาดิ โอ้ย ตายแล้วเนี่ย ว้าย โอ้โหปืนดี โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเมื่อกี้แม่งปืนดีว่ะอยากเก็บแต่เก็บไม่ได้เพราะคนละทีม ซอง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 แรงเข้ามาแรงเข้ามาแรง เนี่ยพอไอทีปืนเติมเราจะเก็บนะแต่ถ้าเป็นปืนธรรมดาออกมาเราเก็บได้ คือเราให้ทำอะไรวะด่านนี้ ยิงกันนะ อุ้ยอ้า เฮ้ยเนี่ยปืนแม่งดีอ๋อปืนแบบเราเลยนี่หว่าแค่สีคนละสี ประมาณนี้นะ ก็คือบอกเลยครับเกมนี้กราฟิกถือว่าสวยและดีมากเกมนี้ผมจะแค่ต่อไปก็เกม No Yes ครับ Why ทีมเราไปไหนหมดวะ อ๋อเราไม่มีการแบ่งทีมกันนะคือแบบว่า ตัวใครตัวมันนะครับผมโอ้ M4A1 วาย อุ้ยเราที่หนึ่งว่ะ 55อุ้ย โอ้ย ใจเย็นกันก็ได้ โอ้ยเขาใส่มาดีรายละเอียดเยอะมาก Intel ถือว่าครบ อ๋อปาระเบิดโดนตัวเอง ผมว่าโดน นะ เชี่ยคือที่อันตรายมากๆอันนี้ผมอยู่ที่หนึ่งครับผมโอ้ยเหี้ย SO แม่ง ตามมันทันแล้วอ่ะฆ่า4ตัว ฮะ คือผมอาจจะไม่ได้พูดมากนะผมว่าเกมแม่งจริงจัง โอ้ย เซลสลังเหลือเกิน หัวไอสัตว์หัวมันดิ โอ้ยเกือบตาย แดงแดงเจ็บเจ็บ เจ็บเว้ยเจ็บอุ้ยหนูเจ็บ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 ว่ะ6แล้วครับผมแม่ง5แล้วว่ะ โอ้ยได้ยินเสียงปืนหน่อยๆ ว่าจะได้เจอละ เอ๊ะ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  เฮ้ย6เท่าแล้วว่ะ เฮ้ยอย่ามากกว่านะเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุตส่าห์ขึ้นมาได้ที่1น่ะ โอ้โห แรง เลือดมันเหลือ12ไอ้เหี้ย อีติ๋มขึ้นที่1เดี๋ยวจำได้อยู่แถวนี้ sniper เหรอ sniper เหรอ เล่นบ้างดิ ใช้ได้ สวัสดีแจ๊ะ ไปละอุ้ยเหี้ย โอ้ย ใจเย็นๆ sniper ไอ้เหี้ยนี่ไงที่ไม่ใช่นี่หว่าคนละคน อุ้ย ใจเย็นก็ได้ ว้าว นั่นไง แม่งวิ่งหนีก่อน เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ เจ็บหนักเลยครับ9แล้วเว้ย อุ้ย จะหมดเวลาแล้ว เอาให้ได้9วิสุดท้าย ห้ามตาย นะ อุ้ยนิดเดียวได้แล้วเว้ย10แล้วเว้ย อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเหี้ยมึงเอาไปแดกคือไอ้สัตว์11 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้ มันมากกว่ากูตัวหนึ่ง3ตัว ที่หนึ่งได้กล่องไปเราไม่ได้ ไอ้เอ้ยเดี๋ยวเพชรเราทำที่อะไรเฮ้ยได้เงิน6 บาทขอบคุณครับ ว้าว ตอนนี้เราโหวตกันผมจะเล่นต่อเลยแล้วกัน มาละนะครับก็เล่นด่านคลอง เอาไม่ใช่ด่านนี้นี่หว่าแม่งมีคนโหวตเยอะกว่า ด่านนี้แม่งหนุกเหรอ นะ ลุงนี้เล่นสไนบ้างก็ดีนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวรอบหน้าเล่นซองดีกว่า ก็ เป็นเกมยิงไปเรื่อยผมบอกเลยว่ามันกว่า Respawn เอ้ย Respawn มันกว่าหรือเปล่ามันก็แบบมันแล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะผมแต่ผมชอบ Respawn เกมนี้ผมว่าหนุกกว่า CR เยอะ มายิตีมึงอยู่ไหน ใครตายคนแรกเกมจะเริ่มทันทีครับผม หรือเปล่าหรือเกมใกล้กำลังจะเริ่มแล้ว โอ้ โอ้จงเฟี้ยวกระเจียวไข่ยาน ผมจำได้มันชอบมาแถวนี้กันเยอะ ใช่ไหม เกมเริ่มละ4 9 8อ๋อตอนนี้คือเราจะไม่เห็นตัวกันนะผมเพราะว่าจะ กำลังจะเริ่มเกมละ อ๋อเมื่อกี้นี่คือให้ไปสำรวจสถานที่ ไป ลงแบบ เราต้องโอ้ย แหลกนิดนึงครับเน็ตไม่ค่อยดี ตกใจหมด ไม่มีใครเปิดนะผม เปิดแล้วครับ อุ้ย แรง ใครอ่ะว้ายซับ อ๋อ อ๋อ มึงเจอกระบอกนี้กูไหมยี่ โอ้ยพกที่ไหนมันจะไปสู้ปืนอากาได้วะ เอ้ย มันลุยสองแล้วอ่ะแล้วคนที่ตายคือผมเนี่ย อุ้ยนั่นไง คือปืนเราแรงน้อยกว่าครับ มันคงจะอัปเกรดมาดีแหละ เฮ้ยมันลายแดงว่ะเหี้ยโคตรเท่ เราตายสามแล้ว ไอ้เจี้ย ไอ้เจี้ย ด่าแบบแม่พี่เน็ต ไอ้เหี้ยอ้อยเดี๋ยว แม่งก็ปามาเหมือนกัน โอ้มี4คนนะในห้อง ไปละอีกหนึ่ง ไหนวะ หายไปไหนหมดเนี่ยอยากโดนฆ่าเว้ยไม่ใช่อยากฆ่าเว้ย โอ้ เสียงน้ำยังมี เก็บรายละเอียดโคตรดีนะครับผม มีของไหม ฮะจุดไม่อยู่แล้วคืออะไรวะ อ๋อคือไอ้ที่หนึ่งมันหยุดไม่อยู่แล้วครับผมอ๋อไม่ใช่ดิมาหลุดไปแล้วมีคนนึงหลุดไปแล้วไม่รู้ใคร อ้าว ค้างเหรอ อ้าวเน็ตกาก โอ้โหเน็ตกากครับผมเลยค้างเลย เดี๋ยวรอเน็ตมาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ต้องขออภัยนะพอดีว่าเมื่อกี้แม่งหนดค้างนานมากเลยครับผมจนผมไม่ไหวเลยต้องออกจากเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม ก็เลยต้องเข้าใหม่ แม่งจะค้างอะไรนานนักหนาค้างนานมากเลยค้างเป็น10 นาทีเลยอะเลยไม่ไหวครับออกแม่งเลยใครมันจะทนไหวครับออกค้าง10 นาที โอ้โห มาเอาใหม่เดี๋ยวเรานี้จะมาเล่นซองกันบ้างไหม ขอเล่นสไนบ้างครับผม นะ ก็ไหนๆละป่ะ ไม่ดิ ออนไลน์ มา อ๋อโหลดข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย อ๋อข้อมูลไอสไนเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้สไนเล่นไงก็เลยต้องโหลดเพิ่มนิดนึง อือฮึ มาเร็วๆ เดี๋ยว อ๋อถ้ารอบนี้ผมชนะ อ๋อ คือแต่ละแมตช์จะได้ของไม่เหมือนกันเหรออ๋อ รู้ละ คือต้องเล่นให้จบด้วย ถ้าเล่นไม่จบก็คือ อดครับผม รอบนี้ได้เงินด้วยได้กล่องด้วย ไม่ดันใหม่วะยังไม่เคยเห็น มาดูกัน sniper ด้วยเรา จะเป็นยังไงครับผมก็ต้องเช็คดูก่อนนะว่าปืนเราสามารถอัตราการลั่นจะขนาดไหนคือจะลั่นไวขนาดไหน แบบทีมากผมยึดฐานแน่นอน ซื้อ อ๋อ ดูละใช้งานไง คือตอนนี้เห็นไหมมันจะมีเป็นรูปล็อกอยู่ครับคือเราต้อง ไปที่อ้าวเฮียแม่งยึดแล้วว่ะ เริ่มแล้ว
Relay ready for capture.
เอาว่ะ มันอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละครับ ขึ้นต้องขึ้น
One enemy remaining.
ถึงแล้ว
Taking the objective.
คืออย่าอยู่กับที่ผมแนะนำนะ เกิดขณะที่เรากำลังยึดอ่ะอย่ายืนอยู่กับที่เฉยๆครับเราต้องดูรอบๆด้วยอันนี้คือแนะนำนะ
Intel package inbound.
แล้วก็ต้องไปเก็บไฟล์เอกสารนะผม10อย่างที่ผมบอกอ้าวไอ้เหี้ยแม่ง มีคนล้าไปแล้ว
We captured the relay.
สวัสดีเพื่อน อยู่เฝ้าแทนได้ปะ ไปหาเอกสาร
Intel package inbound.
ไง อ้าว กูต้องเฝ้าไหมเนี่ย ไหนวะโอ้โหอยู่โคตรไกล จะไปดีไหมเนี่ย คือใจนึงอ่ะคือแบบว่ามันมีสิทธิ์ที่เราจะโดนยึดเพราะ ว่า
Intel package inbound.
ตอนนี้ฐาน อ๋อ แค่อยู่ค้างไว้ก็พอละ เพราะว่าสงสัยเหมือนว่าเพื่อน เราจะเป็นคนเก็บเอกสารนะผม
Let's kill him.
มาเลย ไปครับผม อ้าวกูลงทำไมเนี่ย20 วิเอง เจ๊ไม่ใช่20 20 เมตร 3 2 1
Relay ready for capture. 4 enemies remaining.
โอ้ศัตรูมี4คน รู้สึกเหมือนเขาจะปาร์ตี้กันอยู่นะ
2 enemies remaining.
อ้าวมันเพื่อนเราอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเอาแม่งมีมีดด้วยเหรอ 1 2 3
Intel package inbound. 4 friendlies remaining.
ต้องมีใครคนหนึ่งไปเอาเอกสาร ซึ่งหน้าที่นั้นคงจะเป็นกูใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวไป ลุยเลยแล้วกันนะเอกสาร
3 friendlies remaining.
ใครดีใครได้เว้ยเอ้า ได้ แล้วเหรอ
Intel package inbound.
โอเคคุ้มค่าที่โดดลงมาเว้ย เว้ย
One enemy remaining.
ขอปืนได้ไหมเนี่ย เร็วรีบ ขึ้น
Intel package inbound.
ขึ้นมาแล้วผม บูม หมดเวลาจะหมดเวลาแล้วผม ไม่ลง โอ้ยเพื่อนเราเก็บข้อมูลได้แล้ว รอก่อน อาจจะไม่พูดมากนะครับผม อาจจะเงียบๆนิดนึง เฮ้ยเร็ว5 4 3 2 1อ้าวจบไปดิ โอเคได้คือเป็นเครื่องสื่อสารนะผม คลิป โอ้แม่งมีคนเล่นสไลด์ด้วย ตอนนี้ก็รอครับรอยึด มาละ
Relay ready for capture.
โอ้แม่งแย่งกูลัด
Four enemies remaining.
ขอแค่ได้เว้ย โอ้โห
Three enemies remaining.
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีคนแต่งชุดลุงด้วยดูดิ สีลุงอ่ะโห sniper แม่งมากันทุกคนเลย sniper ทั้งทีมอ่ะคิดดูดิ
Intel package inbound.
เถื่อนไหมล่ะ
Two enemies remaining.
อ่ะ ต้องไปเอาข้อมูลนะ
Four friendlies remaining. We are victorious.
เย้ที่ชนะเว้ย อะไรวะ ขอแค่ไม่ได้กล่องนะ โหค่าไม่ได้สักตัวเลยไม่ได้กล่อง ได้เงินกี่บาทได้6 บาทดีวะ โอเคนะผมก็มีเพียงเท่านี้สำหรับเกม Modern Combat นะผมก็มีทั้งหมด7สายแล้วผมก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ ผมมีลิงก์โหลดให้ใน Play Store มึงไปหากันดูเอาเองนะพิมพ์ว่า M O R R MODERN 5 แล้ว MODERN COMBAT 5 นะครับผมไปหาดูใน Play Store เนี่ยครับลิงก์เสียง <laughs> แล้วผมไปหาดูกันได้นะผมจะเขียนชื่อคลิปไว้อยู่นะผมเกม Modern Combat 5 หลายคนอาจจะรู้จักเกม Mortal Kombat 5 นะผมซึ่งถ้าตอนนั้นจะเป็นตัว T นะผม Mortal M O N M O M นะ Mortal ส่วนของตัวของเกมจะเป็น M O N นะไม่ M O N D นะผมก็จะเป็น Modern Combat นะผมอันนั้น Mortal Kombat ก็ถ้าเกิดสะกดไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะก็ มาวันนี้เราก็มีครับมีเท่าไหร่นะ อันนี้ยังล็อกอยู่นะครับผม ก็ต้องเก็บให้ได้ฮะ ต้องเก็บทองแดงให้ได้1,000นะผมตอนนี้มีแค่868นะครับต้องเก็บให้ได้1,000เพราะฉะนั้นก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันจะเป็นเกมอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะผมถ้าอยากให้ทำเกมนี้ต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบเนี่ยอยากให้ผมเล่น Respawn ก็ใจเย็นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมาก็ถ้าเกิดมันมีมาเนี่ยเดี๋ยวอีเวนต์มาอีก2วันอีก3วันอีเวนต์จะมาใหม่นะครับก็คือตัวสุดท้ายคือปืนใหญ่ก็เดี๋ยวจะ cast แน่นอนนะผมขออภัยด้วยเลย <laughs> และก็ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะผมแล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you ไปค่อยควายไต่เลยนะครับบ๊ายบาย